เต้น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 ระบำ แพะน้อยยังงงและยังสงสัย ไปเจอพระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า จึงร้องซ้ำท่านว่าท่านเกิดมาทำไม พระอาทิตย์ตอบว่า อะไรครับ พระอาทิตย์ตอบว่า พระอาทิตย์ยิ้มหวานตอบพลันทันใดเกิดมานั้นไซร้เราเกิดมาเพื่อทำประโยชน์ ทำประโยชน์ แพะน้อยได้ฟัง ด้วยแสนยินดีคำตอบพระอาทิตย์นี้ตอบดีเหลือใจ แพะน้อยไม่งงและไม่สงสัย เกิดมาทำไมรู้แล้วทำไม เราเกิดมาเพื่อ เพราะฉะนั้นทำประโยชน์ให้แก่ตัวเองและผู้อื่น เพราะฉะนั้น น้องๆอย่าทำนิสัยไม่ดี เพื่อนกำลังทำประโยชน์อยู่แต่เรา ไปทำลายประโยชน์ของเพื่อนนี่เป็นยังไงครับ สิ่งเหล่านั้นจะตามมาเรื่อง เชื่อผลของกรรมเห็นไหม กรรมมีจริงนะใครไปทำลายสมาธิเพื่อน เราจะมีสมาธิไม่ดี เรียนหนังสือไม่เก่ง อ่านหนังสือไม่ออกนี่สองเห็นไหมเชื่อผลของกรรม นี่ได้แล้วนะระวังนะ มีอยู่จริงๆนะ นี่ เพราะฉะนั้น ให้พวกเราตั้งใจ อย่าพยายามแกล้งเพื่อนอย่าพยายามหยอกเพื่อนอย่าพยายามชวน